เหรอ
อ้าวทรงเนี่ย แน่นอน
ว่าแต่เขาเขียนอะไรเงี้ย
ทรงเนี่ยแน่นอน มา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 สองสองคนก็ได้ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
เออ
มั้ง
ตายที่สบายอ่ะรอเลยเพื่อน
ตายก็ไม่ต้องเล่นเหี้ยนอน
รอแล้วหาเกมสบายๆเล่นกันเพื่อน เนี่ย Combat Warrior ไหมนะต่อสู้ไม่ก็เกม อาร์ พี เอส จริงอ่ะ
คาเอ็กสตรีท
รู้สึกกูตอบกูไม่ภาพไม่สวยกูไม่ชอบ
เล่นใน BlueStacks ไง
อือหือ
เหี้ยใครเคาะประตูไว้เหี้ยตกใจหมด ขนลุกคักปูเออ
ไม่เอาอะไรวะเนี่ย
เออ W A D เอ่อกด H ผิวปาก กด Q กับ E เป็นการเอี้ยวตัว
กดเล็บกันนี่
กด กด F เปิดไฟฉาย
อ่าใช่
กด Z เป็นการใช้กล้อง
กดอะไรอีก
แล้วก็กดคลิกขวาเป็นการถ่ายรูป เอ้ยใช้กล้องเหมือนกัน แล้วก็สโก เอ้ยหมาเย็ดโค โชบบลีโอ้
อะไรวะ
ตกใจหมด เจอผีดิเมื่อกี้ โอ้โหเฮียกล้องแม่ง
โคตรมัวอะ
โคตร
กล้องไหนก็ได้
วี เอช เอส อะ
อืม
ลองหา อันนี้อะไรอะ เฮ้ย
จะรู้ไหมเนี่ย
เอ้า กู กูได้เนี่ย
คิดไม่เหมือนกัน
ได้ achievement อะ เอ่อ มีลูกศรชี้ ลูกศรชี้ เฮ้ย ปั้น
ฮะ
นี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ลองเข้าดูปะ
ได้
เข้าได้ปะตัวอ้วนเกินไปอะ
มันมีเหนือเหรอมันมีเหนือเหรอวะ
ฮ่าแมว
เหี้ย
อะไร
ผีไอ้สัตว์
เออ กูก็เจออย่างนั้นแหละ ไอตัวสีดำๆปะ
เออ
ตัวสูงๆเออ
เออ
กูเจออย่างนั้นแหละ
ยิ้มยิ้มหน่อย
อืม น่ารัก น่ารัก เฮ้ยไฟสีเขียวไฟสีเขียว อ๋อไอ้เหี้ย หลอกกู นึกว่าจะมีอะไร เฮ้ย
อะไรวะ
ไฟไอ้นี่เปล่าดิสโก้
คิดที่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย
อะไร
เปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงไฟช็อต เออเราต้องหาทางออก
เฮียเฮียเฮียคิด
อะไร
ตัวอะไรคานเมื่อกี้
บ้าไม่มีคิดไปเองมึงอะ เฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรหรอกกูเฮ้ยเฉย
ว่ากูเวียนหัวทางออกอยู่ไหนเนี่ย
ๆ <laughs> เมื่อกี้แม่ง <laughs> ผีโผล่มาหน้ากูกูตกใจหมด
คิดเหนื่อยหน่อยคิดเหนื่อยหน่อย
มีเหนื่อยด้วยเหรอ
มี
กูวิ่งมาตั้งนาน
หน้าจอแดง กูหน้าจอแดงเหรอเพื่อน
หน้าจอแดงเขินหรือเปล่าเขินใครอ่ะ
เขินเฮียอะไรตัวเฮียอะไรรู้เต็มไปหมดเลย คิดลูกศรลูกศรคิดอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
กลับมาห้องแดง
มันบอกให้ตรงไปทางนู้น นี่วะ
นี่นี่
นี่ไง ไอ้เหี้ยตุ๊กแกมันก็ตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่นั่นแหละรำคาญว่ะ จับย่างแม่ง เฮ้ย
คิดข้างหน้า เฮียเฮีย
เฮ้ย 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 ขนลุกคักปู่เอ้ยปั้นปั้นอยู่ไหนอะ
กูตาย
เอ้า
คิดข้างหน้ามึง
เอ้ยขนลุกคักปู่เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันตัวนั้นไงฆ่ากู
เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงผิวปาก มึงผิวเหรอ
ไม่ใช่มันน่ะผิวไอ้เหี้ย ที่จะไปผีอยู่นั้น
โอ้ยขนลุกครับโอ้ยเฮียหน้าจอแดงว่ะ โอ้ยเสียงอย่างดัง
เนี่ยกูโดนอย่างนั้นแหละ กูโดนอย่างนั้นแหละเหี้ย
โอ้ยเหนื่อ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 ย
กูผิวเนี่ยกูตายแล้วเพื่อนกูไม่เกิดเนี่ย
ขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุกคักปุเอ้ย ขนลุกคักปุเอ้ย
นี่มึงโชว์เดี่ยวเลยเพื่อน
ได้ เรื่องแบบนี้กูถนัด เล่นเกมผีคนเดียวกูถนัดไอ้เหี้ย <coughs> เอ่อทาง ต้องหาทาง หาทางออก ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย
คิดก่อนเฮดดิคิด
ฮะ
เฮดดิ
เออผิวปากไง มึงจะให้กูเรียกผีมา อืม หาประตูไม่เจอเลยว่ะ
ข้างหลังมึงอะไรวะ
ไหน เฮ้ย
อืม
เออ อันนี้บันบันได
แต่ห้องที่เราเจอผีนะมันมันมีอะไรไม่รู้ไปต่อด้วย
เหรอ
เออที่มันไปต่อ
ใช่เหรอ
เออ
ลองไป ไออะเอ่ออันนี้ กำแพงไอ้นี่ปะ
ทำไม
เฮ้ย
ถ้าออกมาเลยมาแล้วคิด
ไหน
คิดข้างหลังคิดข้างหลัง ไม่ไม่ตรงไปก่อนตรงไปก่อนเจอเจอกระดาษเจอกระดาษ
โอ้โหกล้องก็มองไม่เห็นเลย อืม เหนื่อยใจวะ
อืม
ใครผิวปากวะไอ้เหี้ย ใครเขาสั่งเขาสอนให้ผิวปากตอนกลางคืน
แล้ว ต้องถามผีดิเฮีย คิดที่ไปแก้เสียวขาวอ่ะ คิดเสาลอยได้
อ๋อ เออ อ๋อ ไอทางที่มีผีมันมีบันไดอยู่นี่
ใช่ไง
กูก็เดินวนอยู่ตั้งนาน แล้วห้องที่มีผีอยู่ไหนวะเนี่ย
เออเฮียแล้ววิ่งกันหนีกันตั้งนาน
แล้วทำไมไปไปมามาเหลือกูคนเดียวอะ
กูตาย กูกำลังจะเปิดกล้องเลยเฮีย
เปิดกล้องทำไมจะถ่ายคลิปเหรอ
กำลังจะเปิดกล้องถ่ายไอ้เฮียไม่รู้จะมีตัวอะไรไหม ไม่น่ากูแดงไอสัตว์มันพุ่งมาต่อหน้ากูเลย
ใช่หรอ
เออ ไม่น่ากลัว
หน้าเป็นหน้าหน้ามันเป็นไง
เป็นสิ่งแดงเหมือนนะคะลงมาคล้ายเหนื่อยแต่ไม่ใช่เหนื่อยอะ
เฮ้ย ขนลุกคักปู่เอ้ย
ที่ข้างหน้ามีไฟ
ใช่ใช่ข้างหน้ามีผี
ใช่เพื่อน
ว้าย
เขาจะยังหน้ากูแดงยังไง หน้ากูอย่างนั้นแหละ
ขนลุกคักปู่เอ้ย อะไรอะ
แล้ววิ่งวิ่งมาไม่ได้เหรอ
อะไรอะ มันติดบั๊กเหรอ
สองตัวคิดมีสองตัว
ใช่ใช่เฮ้ย ไม่น่าใช่ติดบั๊กไอ้เหี้ย <laughs> กูนึกว่ามัน นึกว่ามันติดบั๊กอยู่ไอ้เวน
ผีหลอกล่อไอ้เหี้ย
เหลือสองชีวิตที่เหลือ
มึงพูดอะไรสองชีวิตเหมือนกัน ได้ยิงปืนไหมคิด
ได้
ไปเดี๋ยว เอาแบบไหนยิงปืน